โอเคครับผมสวัสดีครับพบกับผมไม้กับรายการ Mai Ch แล้วแบบเกมเดิม Garena RoV Thailand นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวฮีโร่สายแท้งที่มีการปรับใหม่ใน patch นี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองเทรานะครับหรือว่าทาร่าแล้วแต่จะเรียกนะผมขออนุญาตเรียกว่าเทราแล้วกันนะครับผมสำหรับฮีโร่ตัวนี้อยู่ในตำแหน่งแท้งนะครับจุดเด่นก็คือว่องไวและฟื้นฟูนั่นเองสำหรับ patch ใหม่นี้ ก็คือแบบ skill 3อะ skill heal เลือดของเขานะครับผมถูกปรับให้ heal แรงขึ้นนะครับเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด 8% แล้วก็ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 30% เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับสำหรับ skill นี้นี่ถ้าเกิดออก item มาดีๆนี่คือแบบกดทีเดียวเลือดจากไม่มีอะเต็มหลอดได้เลยนะครับสำหรับ skill ที่ 3 ของเขานะ ค่อนข้าง heal แรงมากครับโอเคก็ item ผมจะออกมาเป็นเซตนี้นะ item ชิ้นแรกรองเท้าบวกความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ต้านทานสถานะบวก 35% นั่นเอง ส่วน item ชิ้นที่ 2 นี่ item คู่บารมีของเทราตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นสร้อยเขียวนะครับ item ชิ้นนี้ก็ประสิทธิภาพในการฟื้นฟูบวก 20% แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตสูงสุดถึง 7% ด้วยกันเลยนะครับสำหรับ item ชิ้นนี้นะ ค่อนข้างดีงามพระราม 8 ครับผมสำหรับเทรานะคู่กันเลยตัวนี้ item ชิ้นต่อมาจะออกมาเป็นดาบแดงครับ item ชิ้นนี้บวก 45% ความเร็วในการโจมตีแล้วก็บวก 60% พลังโจมตีบวก 60 หน่วยพลังโจมตีนะครับแล้วก็การโจมตีปกติจะแรงขึ้น 8% ของ HP ที่เหลืออยู่ของศัตรูนะครับก็คือ HP ของศัตรูยิ่งเหลือเยอะเรายิ่งตีแรงนั่นเองแล้วก็ item ชิ้นที่ 4 นะครับออกมาเป็นขวานน้ำแข็ง item ชิ้นนี้ก็เมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูนะครับจะทำให้ศัตรูติด slow 25% แล้วก็เราจะวิ่งไวขึ้น 10% นั่นเองทำให้แบบไล่ kill อย่างนี้ได้ง่ายขึ้นนะ โอเคและชิ้นต่อมาครับเป็น item ชิ้นป้องกันอีกแล้วก็จะเป็นสร้อย barrier นะครับ item ชิ้นนี้ก็จะสร้างโล่กันเวทขึ้นมา ทุกๆ 20 วินาทีนั่นเองนะครับทำให้เราแบบโดนเวทเบาลงนะครับสำหรับ item ชิ้นนี้คือผมจะเล่นเซต item แบบไล่ kill ตัว mage อย่างเงี้ย ก็เลยต้องออกของกันเวทมานิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ชิ้นสุดท้ายผมจะมาเป็นดาบแดงนะครับบวก200 หน่วยพลังโจมตีนะครับแล้วก็เมื่อ HP ของเป้าหมายต่ำกว่า 50% ก็เราจะสร้างความเสียหายเพิ่มแรงขึ้นอีก 30% นั่นเองเอามา combo กับดาบแดงชิ้นที่ 3 นะคือดาบแดงชิ้นที่ 3 อ่ะ ถ้าเลือดเยอะมันจะตีแรงนะครับผมแต่ดาบชิ้นสุดท้ายเลือดน้อยจะตีแรงนะครับเอามา combo กันนั่นเอง โอเคนะเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูสำหรับเทร่านะครับ มีใครจะเล่นกับเราด้วยไหมขอ เช็คเพื่อนนิดหนึ่งนะครับผม ไม่มี ไม่เป็นไร กดคนเดียวเหมือนเดิมครับผม เพิ่มเติมคือเราจะไล่คิวแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะ เราจะไม่ใช่แบบแทงโง่ๆอะไรอย่างนี้ แทงแบบรับตีนอย่างเดียวมันจะไม่ใช่แล้วนะครับ เราจะเล่นแทงแบบมีประโยชน์ต่อทีมมากที่สุดก็คือแทงก็ได้หรือว่าเก็บตัว mage ให้ทีมของเราก็ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นกันดู แล้วก็มี skin มาใหม่นะ skin ของลูบูหรือว่าลิโป้นั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นร่างตัวนี้นะ ก็ค่อนข้างเท่อยู่นะสำหรับร่างนี้นะครับผม แต่ถามว่าผมจะเติมซื้อไหม ผมว่าผมไม่เติมนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยซื้อ skin ของตัวอะไรสักเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าจะซื้อเป็นฮีโร่ซะมากกว่า เอาง่ายๆบ้านไม่ค่อยมีตังค์นะครับผม ซื้อเท่าที่จำเป็นพอ โอเคเนาะ จับคิวค่อนข้างรวดเร็วครับผม น่าจะไม่มีใครเล่นหรอกมั้ง มันเป็นตัวแท้งอะสำหรับเทราทำไมอัตราการชนะคุณน้อยจัง คือมันเป็นตัวแท้งไง มันก็เลยแบบแบกทีมอะไรอย่างนี้ต่างๆไม่ค่อยได้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับทีมด้วย อัตราชนะของตัวแท้งอาจจะน้อยหน่อย มันไม่ใช่เรื่องแปลกสักเท่าไหร่นะ จริงๆ สำหรับ skill Challenger ผมจะเอาไปเป็นระเบิดตัวเลยนะครับ เพราะว่าจะไล่คิวนั่นเอง นี่ก็คือ rune ที่ผมใส่อยู่สำหรับตัวเทรานะครับ ก็พลังโจมตีบวก 41 หน่วย แล้วก็เจาะเกราะบวก 100 หน่วยเลยนะ ตีทีนี่ทะลุเกราะแน่นอนครับ 100 หน่วยเนี่ย โอเค ก็ค่อนข้างดีนะ Butterfly ไม่ต้องหรอ เหมือนเขาคุยกันอยู่ว่าไม่เอา Butterfly ก็ได้นะครับ เอามาหลอกมาว่ะ สายตีด้วยเป็นไงล่ะ อ๋อ มาหลอกสายไล่ตีอะ โอเค ฝั่งของผมนะครับผมจะมีเป็น fighter 2 ตัว แล้วก็ carry 1 tank 1 mage 1 นะครับ ไม่มี assassin ไม่มี support ฝั่งของเขาจะมี tank 1 carry 1 fighter 1 mage 1 และ assassin นะครับผม แต่ว่าเรื่อง heal นี่ฝั่งของผมค่อนข้างเสียเปรียบนิดหน่อยนะ เพราะว่า heal มีแค่2คนนั่นเอง แต่ว่าโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยอะไรหรอก เพราะว่าผมสามารถกด skill 3 heal ได้อยู่แล้วไง ก็เลยแบบทีมนะครับ เป็นห่วงทีมซะมากกว่านะ อี เหมือนเดิมครับผม ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะสำหรับผู้ชมที่รับชมกันอยู่แล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แต่ว่าเรื่องโล่นี่ฝั่งของเขาค่อนข้างน่ากลัวนะ ทั้งคลิกซี่ บัตเตอร์ฟลาย แล้วก็วิโอเลตนี่โล่ตันแล้วนะ ฝั่งผมจะมี rank con 4 ตัวแล้วก็ diamond ปนมา1ตัวนะครับ เป็นมาล็อกนั่นเอง โอเค งั้นผมจะไปเลนล่างแล้วกัน มันไม่มีตัวฟาร์มอยู่แล้วอะ แต่ว่าจริงๆวิโอเลตเข้าป่าฟาร์มก็ค่อนข้างเร็วนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะฟาร์มหรือเปล่านะครับ เห็นเอาตีเร็วมา เหมือนจะบวกกันเลนบนนะครับผม โอเค งั้นผมรีบไปดันคลิปตีป้อมเลยดีกว่า ถอยกันบ้านไว้ดีกว่านะ อย่าไปบวกเลย เดี๋ยวดันให้ เจอว่ะ เอาดิ เอาดิ โอ้โห พลังขึ้นเต่า เอาดิ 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 เดิน เดินไม่ทันอีก เอา ต้องถอยแล้วครับผม รู้สึกเริ่มจะเสียเปรียบแล้วตอนเนี้ย ยิงมาเกือบโดน ตี ฟาร์มไปด้วย ถอยไปด้วย <laughs> ฟาร์มไปด้วย ถอยไปด้วย ไม่โดน งั้นผมฟาร์มสักแป๊บนะ โอเค ตามใจมึงเลยครับ มันเอาอะไรมาวะ เอาฮิวมานะครับสำหรับกิลเดอร์ ถ้าผมเข้าไป combo อย่างเงี้ย ต้องอย่าให้ฮิว อย่าให้ฮิวทันเรียบร้อยครับผม สวยงาม สวยงาม คือเมื่อกี้เราต้องพยายามรีบ combo skill ใส่นะครับ ให้เขาตายนั่นเอง เขาจะได้กดฮิวไม่ทันนะ ถ้าเมื่อกี้มันฮิวทันนี่ผมอาจจะซวยเอง ความไวเป็นของปีศาจครับผม ดันคลิปต่อไป เพราะว่าไม่ต้องกลับบ้านหรอก เนื่องจากเดี๋ยวผมเวล4อย่างเงี้ย ผมก็กด skill 3ได้ละ โอ้โห โดดมาจะเอาเลือดเจอว่ะ ออกก่อน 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 น่าจะรอดอยู่ครับ โอ้โห แล้วบัตเตอร์ฟลาย ยังได้อยู่นะ เพื่อ แล้วมันวิ่งดักหน้ากิลเดอร์ไปทางนั้นก็ไม่ได้ โอ้โห แล้วคลิป วิโอเลตก็มานะเมื่อกี้ เห็นแวบๆวิโอเลตนะครับผม น่าจะยังไงก็ไม่รอดแล้วแหละเมื่อกี้ <laughs> ตายเถอะ มาขนาดนี้ยอมตายเถอะ โอเค ไปเฝ้าเลนต่อไหม ไปกันมังกรดีกว่านะ รู้สึกว่าบัตเตอร์ฟลายจะไปตีมังกรนะครับ เห็นเดินขึ้นเลนบนไปละ วิ่งเข้าป่า ฟลุป มันเห็นไหม โห มันเห็นว่ะ เซ็งเป็ด ไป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  เอาได้ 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 มาหน่อย มาหน่อยเพื่อน มาหน่อยครับ มี skill 3อยู่ นี่ตบหน้าสั้น ตบหน้าสั้น <laughs> เอาได้อยู่นะ เอาได้อยู่ ตามมา ตามมา ตามมาดิ ตามมาดิ เปี้ยง เรียบร้อยครับผม โอมาก็เอา spell ระเบิดตัวมานะ กระโดดโดนอยู่ โอเค น่าจะตาย สวยงามครับผม ทำดี ทำดี รู้สึกว่าทีมค่อนข้างเล่นเป็นงานนะครับ เพราะว่าไม่มีใครไปตีมังกรเลย เพราะว่าต้องให้วิโอเลตมาตีนะ ไม่งั้น damage จะไม่พอเอานะครับ เฮ้ยเจอลิปโป้ว่ะไปแล้วจ้า กดใช้ไปครับ skill 3อย่าไปงกมันไว้ กดใช้เร็วมันก็ cooldown เร็วนะครับผม เลนกลางว่าไง เฮ้ยนี่มันล้ำแล้วมันล้ำแล้วมันล้ำแล้ว นี่โดดดักไว้ก่อนเลย น่าจะ โอ้โหยังรอดอีกเหรอวะ เก่งเกินไปแล้วนะ เลนบนเหมือนจะยังมีประเด็นอยู่นะครับผม ไปพร้อมกับกำลังเสริมเฮ้ยมันตีอยู่มันตีอยู่ ไม่โดน ลิปโป้ว่าไง ลิปโป้ โอ้โหตามไม่ได้วะ ขอสักตัวเดี๋ยววะขอสักตัวเดี๋ยววะไม่ได้สักตัวเลย มาหรอกเราจะเอาใจช่วยนาย ดูอยู่ไกลๆยังห่วงนะครับผมเข้าไปไม่ได้นะถ้าเข้าไปนี่ตายด้วยแน่เลยเมื่อกี้ ลิปโป้เหรอ ผมว่าผมน่าจะคิวลิปโป้ได้อยู่นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใจเย็น skill 3ผมก็จะมาแล้วอะ น่าจะคิวไม่ยากนะครับผมเดี๋ยวรอ skill 3 cooldown ก่อน โหแต่เลือดมันก็เยอะขึ้นแล้วว่ะ โอเค มันกด skill 3ตี creep อยู่นะครับตอนนี้ อย่าให้มันได้ตีตัดจังหวะมันก่อน มาเด้เข้ามาเด้ เข้ามาเด้เอาเด้เอาเด้เอาเด้ มาเด้มาเด้มาเด้เอาเด้ เดี๋ยวถ้าผมโดดได้นี่ผมโดดเลยนะเนี่ย จังหวะนี้มีความหิวโหย เปี้ยงเรียบร้อยครับผมเดินไม่รอดว่ะ คิกซี่มันมาเมื่อกี้ <laughs> เริ่มมีความหิวโหยนะครับผม แล้วก็มีแท้งอีกตัวใช่ไหมเทนใช่ไหมที่ว่าโดนปรับใน patch นี้ skill 3ได้ข่าวว่าแรงมากนะครับผมเดี๋ยวก็จะมาทำการรีวิวกันแน่นอนเพราะว่าจะทำการรีวิวในเซตของตัวที่โดนปรับกันใน patch นี้นะ มีตัวนี้แล้วก็มีเทน มี นัทยาแล้วก็ ยอนด้วยใช่ไหม ก็มีค่อนข้างหลายตัวนะครับผมที่โดนปรับกันนะ ก็เดี๋ยวมารีวิวกันรัวๆเลย อย่ายุ่งกับเพื่อนกูตีกูนี่มันลุมตีกูนี่โอ้โหเพื่อนเอ้ยเพื่อนรีบตายไปหน่อยวะ อุตส่าห์เข้าไปแทงให้แต่ว่าเหมือนจะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้โหตายว่ะ วิลเลตทีมของเขา damage แรงจริงนะครับผมริปโป้ด้วยนะ ไม่น่ากระโดดเข้าไปช่วยมันเลย <laughs> เล่นแท้งต้องทำใจนะครับผม รับตีนต้องไม่บ่นสิจ๊ะเฮ้ยไปยิงมันอย่างนี้จะเดียวนั่นไงสวยแล้วไง ไปยิงมันอย่างนั้นมันก็มองเห็นมันก็โดดได้ครับผมแต่มาหลอกกระโดดสวยมากนะเมื่อกี้ เฮ้ยดักดักดักแล้วดักแล้วดักแล้ว เอามาหน่อยเอามาหน่อยดักแล้ว เคมีระเบิดตัวอยู่ เปี้ยงโอเคสวยงามครับผม กำลังมาช่วยเพื่อนแข็งใจไว้ ปันได้ตวงอยู่แต่ลิโป้โอ้โหโดนจับว่ะ ไปกระโดดไม่ได้เอาตัวหลังก่อนก็ได้มา เสียดายลิโป้ครับผม กิลเดอร์เอาชีวิต เข้าแลกไว้เลยนะกด skill 3ให้ลิโป้หนี โอ้โหยอดไปตีป้อม เข้าไหมเนี่ยเข้าไหม เคป้อมใกล้แตกก็มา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 เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย โอ้ไม่มีใครตามมานะ โอมาก็ไม่เข้าเมื่อกี้ แล้วกูก็จะตายแล้วไง ไปแล้วจ้ากด skill 3วิ่งสิจ้ารออะไรล่ะ รอใครตัดริบบิ้นแล้ววิ่งสิจ้า ฮิวเลือดจะเต็มนะจากเมื่อกี้เลือดจะหมดหลอดอะดูดิฮิวแรงมากนะสำหรับ patch ใหม่นี้นะ แล้วผมออก item สร้อยเขียวมาด้วยไงมันเป็นการ combo นะครับผมทำให้เด้งเลือดเร็วขึ้นเอ้ยเด้งเลือดแรงขึ้น 20% นะครับผม ลิปโป้ยืนเฝ้าอย่างนี้น่าจะตีไม่ได้นะ ไม่เป็นไร เฮ้ยเจอกิลเดอร์ แหมยิงโดนกูอีก เลนล่างเหมือนจะแย่ครับ ต้องไปช่วยแล้ว ต้องทำหน้าที่แท้ง ลุยเข้าไปเอ้ยนี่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 ไล่เก็บ mage ไล่เก็บ mage เป็นงานของเรา แต่ว่าเก็บไม่ได้ก็ช่างมันเอา carry ก่อน กิ้งมานี่มากิ้งมานี่มาเรียบร้อยไหมโอ้โหไม่เรียบร้อยว่ะไม่ตายว่ะแต่ว่ามีโดดอยู่นะ ตีเรียบร้อยครับผม เอาปะล่ะเอาปะล่ะจะเอาก็มา จะหมัดจะมวย เหมือนเขาจะตีมังกรหรือเปล่าเนี่ยต้องไปเช็คไปก็ไม่ได้อะเลนกลางปล่อยไม่ได้ด้วยไง โหเอามังกรจริงด้วยนะครับผม เกมนี้เราต้องไม่แพ้ มันเล่นยากนิดหน่อยนะเพราะว่าไม่มีตัวคอยเอามังกรนั่นเองทีมของเรา โอ้โหเจอเยอะเจอเยอะถอยก่อนก็ได้มา ถ้าพลาดสักจังหวะหนึ่งนะครับก็คือแบบ พลาดสักวอหนึ่งเนี่ยทีมผมนี่น่าจะโดนยันป้อมในเลยนะ เพราะฉะนั้น save ตัวสำคัญที่สุดครับสำหรับเกมนี้ แถวบ้านก่อสร้างนะอาจจะมีเสียง ป่าปนเข้าไปบ้างนะครับผมเสียงพวกตอกตะปูอะไรเงี้ย เฮ้ยเจอโอ้โหแล้ว <laughs> ช็อตนี้ผมโดดพลาดโอ้โห มาหลอกโดดสวย ต่อเลยต่อเลย เดี๋ยวไล่เก็บให้เมดอะเดี๋ยวไล่เก็บให้ไม่ต้องตามมาเดี๋ยวเองเก็บเองเก็บเอง ไปไหนจ๊ะ เรื่องเก็บเมดไว้ใจผม ทำไม จะเอาวะล่ะ จะเอาวะล่ะ เอาก็มาดิ <laughs> เกรงใจค้อนกูด้วย ริปโป้เลนล่างครับผมโอเคโอเคไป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 ดักอยู่ดักอยู่ ไล่มาไล่มาดักให้อยู่ โหริปโป้เลือดเต็มเลย มาหลอกว่าไง ฟันสักทีฟันสักทีติดว่ะ ไปไหนแล้ววะ ไปไกลแล้วไม่เป็นไรเอาเนี่ย นี่เอาต่อว่าเอาต่อว่ามีขวานสโลอยู่นะมีขวานสโลอยู่นะ เอาไม่ได้ครับผมต้องถอยแล้วล่ะ ถอยถอยถอย ตอนนี้สกอร์ 16-8 นะครับผมห่างกันครึ่งหนึ่งนะ มังกรมังกรมารวมมังกรหน่อยเพื่อน มันกำลังตีเลย โอ้โหลิปโป้มองเห็นกูอีก โอเคเอามังกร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 ล้านมังกร โอ้โหโอ้โหขอสักตัวก่อนตายขอสักตัวก่อนตายได้แบบวะ ไปแล้วจ้ะ ไม่เป็นไรได้อยู่เพื่อนได้อยู่ ไม่เสียดายเต่าโอเค ต่อเลยต่อเลยต่อเลยเข้าไปแทงอยู่เข้าไปแทงอยู่ต่อเลยครับต่อเลย โอ้โหเพื่อนโดนบัตเตอร์ไฟล้วงหลังโอ้โห โอ้โห วิโอเลตรู้สึกว่ารูน่าจะแน่นนะ ยิงฟรีนะครับผมก็คือแบบยิงปกตินั่นเอง ยิงเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงนึกว่า sniper ส่องนะครับผมล้มกันเป็นแถบเลยทีมเขา ค่อนข้างโหดนะครับผมวิโอเลต quad kill นะ kill ไป4ตัว จังหวะนี้วิโอเลตบอกผมนี่หล่อเลยครับ แต่ว่าเพิ่งรู้สึกว่าทั้งเกมมีแค่จังหวะนี้จังหวะเดียวนะเนี่ย <laughs> โอเคก็ ยังไงกัน มังกรก็ไม่มีเมื่อกี้นี่รู้สึกว่าไม่ได้มังกรด้วยใช่ไหม โอเคฟาร์มไปก่อนครับผมฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปชิวๆครับ โอ้โหบวกแล้วเหรอ บวกก็บวกมาหรอกมาหรอกก็กำลังมานะตามเลยตามเลยตามเลยหลังเข้า หลังเข้าใจเย็นใจเย็นบัตเตอร์ฟลายจะไปไหนจ๊ะ slow ไว้ก่อน slow ไว้ก่อน ยังไงยังไง carry เก็บ carry ผมเองโอ้โหตายแล้ว carry งั้นอะเก็บ mage ต่อ งานเก็บ mage ต้องเป็นของผม มาเด mage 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 มาเดเอาเด โอ้โหลิโป้มาว่ะกะจะตามเขาป้อมซะหน่อยเจอลิโป้อย่างนี้ ถอยดีกว่า เกือบตายว่ะ ถอยก่อนก็ได้นะครับผมไม่มี skill 3นะ เข้าไปช่วยไม่ได้นะ ถอยถอยถอยไป ถอยกันเถอะเพื่อน โหรู้สึกจะไม่ถอยด้วยนะโอมา อย่างห้าวครับผม โอเค skill 3มาละไม่ต้องถอยแล้วแหละ ไปเอา buff ก่อนดีกว่า มี buff แล้วเล่นง่ายนะครับผม นี่ไง ฮิวจากเลือดเมื่อกี้เหลือหน่อยเดียวอะตอนนี้คือแบบกด skill 3ทีเดียวนี่เลือดเต็มหลอดนะครับผมคือ skill 3มันฮิวแรงมากนะ เลือดเต็มหลอดอะคิดดูเดี๋ยวโอ้โห <laughs> มาเลนกลางเพื่อน มารอต้อนรับเขาหน่อยเว้ย ลิโป้ลิโป้ลิโป้หลุดมาคนเดียวเปล่าวะไม่ใช่วะ มีเพื่อนมีเพื่อน มาล็อกทำอะไรอยู่เนาะ กำลังฟาร์มโอเคมาละ มาครับผม เดินนำหน้าเลยเล่นแท้ง ไม่เจอว่ะ หาไม่เจอหรือเธอไม่มี เลนล่างนะครับผมคลิปดัน ตีคลองไหมล่ะมารวมกันที่คลองไหมล่ะ เดี๋ยวยืนเฝ้าให้ แล้วแต่นะจ๊ะ เจอ <laughs> เมจเจอแท้งนี่เมจนี่วิ่งถอยเลยครับผม ลิโป้เหมือนมันหลงทางนะเหมือนมันหลงทางนะเหมือนมันหลงทางนะสวยงาม ต่อเลย carry เหรอ carry เหรอ carry หรือแคราย carry เหรอ ต่อเปล่าต่อเปล่าต่อได้นะมันตาย3แล้วนะ มาเดี๋ยวแท้งยังมาโอ้ไม่มี skill 3ยังแท้งไม่ได้นะครับผม เหมือนต้องรอ skill 3อ่ะโอเคแท้งก็แท้งมา แท้งก็แท้งตีไปเลย โดนจับแต่ป้อมแตกต่อเลยต่อเลยกิลเดอร์ กิลเดอร์กิลดอย เดี๋ยวจะมี skill 3แล้วเดี๋ยวผมแทงเองใจเย็น ไปไปไปเข้ามาตีเข้ามาตีเข้ามาตี เฮ้ยมันจะตายแล้วอะโอ้โหไม่ตายว่ะต้องตีอีกทีว่ะเสียดาย โอเค โอ้ยเรียกได้ว่าเล่นแทงทีไรนี่เหงื่อตกทุกรอบนะครับผม คือมันเป็นตัวที่ต้องรับตีแล้วก็ต้องคอยคุมจังหวะมันก็เล่นค่อนข้างยากอยู่นะ ก็ MVP ไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะ สำหรับไอเทมเซตนี้สามารถลองนำไปใช้กันดูได้นะผมก็คือแบบมันก็โอเคเลยนะสำหรับไอเทมเซตนี้นะที่ผมแนะนำไปนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วฝากกดติดตามช anel นี้ด้วยนะครับเจอกับผมไม้ได้ใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวตัวอะไรก็สามารถรอรับชมกันได้เลยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม